รูปหัวใจสวยๆนะครับ ทางด่วน สาย M81 วันนี้ ช่วงนี้เปิดฟรีแล้วผมครับ โอ้นี่สวนผักสวยงามครับผมครับ ว้าว สวัสดียามเย็นครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ กาญจนบุรีครับผมครับวันนี้เราได้ข่าวว่าวันนี้มีงานเกษตรแฟร์ครับผมครับวันนี้วันที่3 พฤษภาคม 2568ครับผม น่าจะเป็นวันแรกด้วยผมว่านะครับ ลงรถยัง น่าเป็นวันแรกครับวิวภูเขาสวยงามครับตรงนี้นะครับ เราลง M81 มาปุ๊บครับอยู่ซ้ายมือเลยครับผมครับตรงนี้นี่ครับคุณดูครับ งานใหญ่มากครับดูครับดูครับ งานใหญ่นะเดี๋ยวเราเดินเข้างานกันครับผมครับ ดูครับลานจอดรถกว้างขวางมากครับดูนะครับ ลานจอดรถใหญ่มากเลยฮะ จอดรถได้เป็นหมื่นๆคัน หมดเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมในงานกันครับเขาจะมีอะไรให้ดูมั่งนะให้กินให้ชมบ้างวันนี้ไปดูกันเลยครับผมครับ นี่แล้วครับอันนี้นะครับเป็นบริเวณด้านหลัง ทางเข้างานเมื่อกี้คนยังเยอะเดี๋ยวสักครู่ผมจะพาไป ชมบรรยากาศด้านหลัง ไป ชมบรรยากาศด้านหน้าด้านหลังอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ จะมีอันนี้เป็นซุ้มคาวบอย ซุ้มคาวบอยครับ วันนี้ถือว่าอากาศดีมากครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าฝนไม่ตกครับวันนี้วันแรก ของงานก็ถือว่าอากาศดีเลยทีเดียวครับ นี่พาไปชมบรรยากาศครับผมครับ โอ้นี่เลย โอ้บรรยากาศดีมากครับ
So far.
นี่เลยครับ
All my best memories come back clearly to me. Soon can even make me cry, just like before.
ไปต่อครับ
It's just
ไป เดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศงานเกษตรครับผมครับข้างใน อันนี้เป็นร้านอื่นๆนะครับเป็นซุ้มคาวบอยเป็นร้านอาหารวันนี้มีเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ เกี่ยวกับเกษตรเกี่ยวกับอาหารการกินกันก่อนนะครับครับ งานใหญ่มากครับ ของกาญจนบุรีครับ จัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โอ้นี่ครับซุ้มนี้สวยมากเลยเดี๋ยวพาไป ชมซุ้มนะครับ นี่เลยโคกหนองนาครับผมครับ โอ้โหนะครับ โอ้ ดีไซน์ขึ้นมาโอ้ครับดีมากเลยครับ บรรยากาศโคกหนองนาครับโอ้สวยมากเลยแม่ดูดิ ต้นไม้สวยมาก
ของใส่ไก่
โอ้นี่คอไส้ไก่แท้นี่นี่มีผ้าใบด้วยนี่ โอ้นี่สวนผักสวยงามครับผมครับ ว้าว อากาศดีจริงวันนี้ เหมาะกับการเดินมากเลยวันนี้อากาศดีมาก
อยากให้ตั้งนานนี่แม่
เราต้องลอดซุ้มนี้เข้ามาเดี๋ยวไปนึง โอ้อันนี้เป็นโคกหนองนานะครับผมครับ โอ้ผักบุ้งนี้สดๆเลยเนี่ย โอ้นี่ซุ้มนะครับผมครับ โอ้สวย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  แพะแพะโอ้โห ลอดซุ้มสวยงามไหมฮะเดี๋ยวไปถ่ายจากด้านหน้าเข้ามาครับผมครับ โอ้ด้านข้างนะครับดอกไม้ดูครับสวยมากเลยครับ โอ้โหนี่เลยฮะ สวยมากครับ สวยเลยทีเดียวฮะโอ้โหครับผม <laughs> ลูกใหญ่อะ
ใหญ่กว่าหัวแม่อีกอะ
โอ้โหนี่เลย ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆ โอ้ สวยงามสวยงามครับ อันนี้เป็นทางเราไปเดินมาจากทางเข้าดีกว่าฮะ โอ้นี่เลยครับ สวยงามมากเลยฮะโอ้ซุ้มรูปหัวใจครับ สวยเลยทีเดียวฮะ โอ้ยนี่ครับ อันนี้เป็นดอกจริงป่ะครับเนี่ย โอ้โหดอกจริงฮะทานตะวันนะครับสวยมากฮะ นี่เลยครับ เป็นซุ้มรูปหัวใจด้วยนะครับผมดูครับ โอ้โหดูครับผมอากาศสวยงามมากฮะ เรา เหมือนจะฝนจะตกด้วย โอ้คนเริ่มมาครับตอนนี้ครับ นี่เลยครับผมซุ้มรูปหัวใจนะครับผมครับ นี่เลยสวยงามมากเลยฮะ อันนี้เป็นวันแรกนี่นะทางเข้านะครับ
นั่งทำกันต่อ
เดี๋ยวพา เดินเข้างานนะครับผม ตอนนี้คนก็เริ่มมาแล้วครับเพราะว่า ตอนนี้6 โมงกว่าแล้วอากาศเริ่มจะเย็นนะครับ แต่ว่าฝนไม่ตกนะครับ นี่เลยครับ
กลางวัน
โอกาสดีมากเลยวันนี้ เหมาะกับการเดินงานเกษตรมากเลยครับ คนเริ่มมาแล้วตอนนี้ครับ เราลอดซุ้ม ฟักแฟงนะครับผม นี่เลย ลอดซุ้มฟักแฟงสวยงามมากเลย โอ้โหครับ อันนี้เป็นโซนโคกหนองนานะครับ บรรยากาศครับ โซนนี้ก็เป็นโซนที่ ถ่ายภาพนะครับโซนนี้โซนถ่ายภาพเลยสวยงามเลยครับตอนนี้แสงกำลังดีครับ อากาศกำลังดีด้วยตอนเย็นๆแบบนี้ครับผม นี่ครับเดินชมสวนเลยวันนี้ โอ้ ใครที่นะครับชอบในด้านการเกษตรวันนี้ก็สามารถมาเดินได้ที่ งานเกษตรแฟร์กาญจนบุรีครับผมครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับวันที่3 พฤษภาคม 2568ครับผมครับถือว่าอากาศดีเลยทีเดียวนะครับ ไปชมกันต่อครับผมครับ โซนนี้เป็นโซนโคกหนองนานะครับผมครับ นี่เลยครับบวบ นี่เป็นคลองไส้ไก่นะครับมีต้นบวบปลูกโอ้สวยงามมาก นี่เลยครับผมครับโอ้คลองไส้ไก่เนี่ยบ้านใน เป็น คลองในฝันที่ผมอยากมีฮะคลองไส้ไก่นะครับแบบนี้ครับ ดูครับผักบุ้งสดๆครับตัวนี้ โอ้โห ผักบุ้งสดมากเลยฮะ โอ้นี่โซนนี้ก็เป็นโซนอุปกรณ์การเกษตรครับโซนนี้ครับ อู้นี่ครับ โดรน โดรนใหญ่นะครับเอาไว้ ใส่ปุ๋ยนะครับต้นข้าวนะครับโดรนใหญ่ๆเลย นี่เลยครับผมครับแผงโซลาร์เซลล์ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์การเกษตรนะครับ โอ้นี่ครับ อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับผมครับ สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ครับผม นี่เลย ดีมากเลย โอ้ครับเป็นอุปกรณ์การเกษตร เดี๋ยวสักครู่ครับเดินไปชม วันนี้วันแรกก็ถือว่าคนยังไม่เยอะมากครับวันพรุ่งนี้น่าจะเยอะแต่ลานจอดรถมี ใหญ่มากครับลานจอดรถที่กว้างมาก ใครจะมาสามารถมาได้เลยครับลานจอดรถมีที่จอดรถเพียงพอนะครับ นี่เลยครับนี่เป็นโซนให้อาหารน้องกระต่าย พี่ไปไหนล่ะ นี่วันนี้มีน้องกระต่ายด้วย อ๋อน้องกระต่ายน้องกระต่าย
ขอดูสัตว์
นี่ครับบอกกันน้องกระต่ายครับน่ารักน่ารักครับ นี่เลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยฝั่งนี้เป็นเต่าครับผมครับ เต่า ซูคาต้า โอ้นี่ครับเต่าซูคาต้าเลยฮะ โอ้ตัวใหญ่ เต่าซูคาต้า ฝั่งนี้เป็น ไก่อะไรนะ นี่โอ้เจ้าไก่นะ ก็น่ารักน่ารักครับนี่ครับ เลย นี่ครับ นี่เป็นหมู เฮ้ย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  นี่เลยตุ๊ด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  นกยุงขาวนะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็น โอ้นี่ครับไก่ใหญ่ โอ้ ไก่ใหญ่เลยครับโอ้นี่เลย ไก่อะไรวะเนี่ย ไก่ยักษ์
นี่เป็นอะไร
บลมา
เป็นหัวจุก
ไก่ยักษ์ไก่ยักษ์ครับ นี่เป็นเป็ด นี่นะครับเป็ดหัวจุกนี่ครับ โอ้เยอะเยอะเยอะ โซน ใครรักสัตว์ก็มาโซนนี้ครับผมครับ สัตว์น่ารักน่ารักครับผมครับโอ้นี่ครับ
ไปเดี๋ยวไปเดินดูเว้ย
เจ้าตัว โอ้ตัวใหญ่นะ โอ้นี่อะไรครับ ช้อนปลาก็มีใช่ไหม <laughs> ช้อนปลาช้อนปลา เฮ้ยเอาฟิวด้วยลูกอะไรอะไร ตัวอะไรฟิวนี้งูอะไรเนี่ย งูอะไร
งูอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
โอ้นี่เป็นงู
จะตาย
โอ้นี่งูครับงูสวยงามครับนี่
ก็
ครับ
นี่อีกอย่างนี้ มันพ่นเลือดจากตามันจำได้ตัวเนี้ย
ตัวอะไร
ไอ้นี่ไง
โอ้ยอีกัวน่า วันนี้วันแรกครับคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับครับวันนี้ผมจะพาเข้าไปเดินชม โซนของกินนะผมครับเดี๋ยวไปดูนะครับผมครับนี่เลยครับ ของกินของใช้นะครับฝั่งนี้นะครับ นี่ครับผมก็เริ่มมาเดินแล้วนะครับ เลยฮะ เดินไปก่อนนะจะมีอะไรได้กินบ้างวันนี้ครับเราเดินไปเรื่อยๆฮะ กินนะครับผม เดินไปก่อนนะครับอัลมอนด์นะครับ ของกินก็จะพอมีเยอะครับโอ้สุดไปนู่นเนี่ยครับยาวไปอยู่ วันนี้เป็นงานวันแรกครับคนก็ยังไม่เยอะนะครับผมครับ เดินไปเรื่อยๆไปดูของกินก่อนนะครับ นี่เลยเอาแม่แหนม
แม่ซื้อไปแล้วเมื่อกี้
เอาแม่ซื้อไหมเหรอพ่อไม่ต้องไม่ซื้อแล้วนะ ครับผมแหนมครับ แม่ซื้อแหนมไปเหรอ โอ้เวทีนะครับผมครับ นี่เลย ไข่นกกระทา ปิ้งทำดีนะ พ่อค้าน้อยพ่อค้าน้อยนะครับ
ชาตัว
โอ้เวที เอาแตงโมปั่นหนึ่งแก้วครับผมครับ แตงโม
หวานปกตินะคะ
ครับผม นี่ครับแตงโมปั่นแตงโมปั่น โซนนี้ก็เป็นโซนของกินนะครับผมครับนี่เลยครับโซนของกินในโซนนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็นะครับ นี่เลย ฝั่งนี้ก็เป็นโซนของกินนะครับ ฝั่งโน้นเป็นเวทีกลางนะครับมีดนตรีวันนี้ครับผมครับ นี่ฝั่งนี้ก็ของกินเพียบครับผมครับ โอ้โหของกินเพียบเลยฝั่งนี้ครับไปเดินชมกันนะครับผมครับ โอ้คนเริ่มมาเยอะแล้วนะครับผมครับ โอ้สุดไปนู่นเลยครับเดี๋ยวค่อยเดินนะครับเดี๋ยวรอทีมงานเราก่อน 6:30นะครับผมครับยังไม่ มืดเกินไปครับผมครับนี่แหละเดี๋ยวรอทีมงานเรามาก่อนเดี๋ยวพาเดินนะครับผมครับ นี่เลยครับผมครับ บรรยากาศ โอ้อากาศดีมากวันนี้เหมาะกับการเดินงานเกษตรนะ ไม่ร้อนนะครับไม่แออัดนะครับ ว่ามันน่าจะเป็นวันแรกเลยแหละคนยังมาไม่เยอะนะครับมันก็จะ เหมาะกับการเดินอยู่ โอ้นี่ครับฝรั่งใหม่ๆนะกินไว้ เดี๋ยวขอเดินครับเดี๋ยวมาซื้อ <laughs> นี่เลยครับ โอ้ยทางโน้นคนเยอะ โอ้กระเพาะ แถวเลยครับโห มันปู คนเยอะ โอ้นะครับรถผลไม้ของโน้น นี่นั่งกิน วันแรกของเยอะอาจจะไม่แน่เพราะว่า ร้านค้าคิดว่าคนจะไม่มาเยอะนะวันแรกนะครับ ของขายไปหมดไปเยอะแล้วนะครับ มีที่นั่งกินรอบๆงานติด วิวภูเขาครับสวยงามเลยครับยามเย็นแบบนี้น่ามาเดิน นะครับนี่เลย ไปเดินเข้าไปครับเรื่อยๆครับผมครับ บรรยากาศตอนนี้ก็น่าจะเหมือนงานวัดนะครับ เหมือนงานวัดทั่วไป เพราะว่าเป็น สินค้าเกี่ยวกับการเกษตรนะมาวางขายด้วยนะครับ ผู้ดูคนครับผมครับ เริ่มแน่นแล้ว ตอนนี้พอเริ่มเย็นนะครับคนก็จะเริ่มมาเยอะแล้วนะครับใกล้จะมืดแล้วครับ ตอนนี้ ใกล้จะ1 ทุ่มเริ่มจะใกล้มืดแล้วนะครับ คนก็เริ่มมา แต่วันนี้นะครับ แต่วันนี้ที่ผมสังเกตว่าเดินงานนะสังเกต คือของมันนี้เหมือนพ่อค้าแม่ค้ายังไม่ค่อย มั่นใจว่าคนจะมาเยอะไหมครับของอาจจะลงน้อยหน่อย ของก็เริ่มจะหมดเลยเนี่ยผมครับนะครับวันแรกนะครับ โอ้นี่ครับฝั่งนี้นะครับมี ต้นไม้นะครับนี่ฝั่งโน้นนะครับมีต้นไม้ วางขายเต็มเลยครับ นี่ก็เป็นโซนคนนั่งทานได้ด้วยนะครับ ซื้ออาหารฝั่งนี้แล้วก็ไปนั่งทานกันนะครับ อาหารบางร้านก็เริ่มจะหมดแล้วบางร้านก็ยังไม่วางนะครับ เลย ต้นไม้อยู่ฝั่งโน้นหมดเลยครับเป็นต้นไม้เดี๋ยวเราไปดูกัน สักครู่ไปเดินดูต้นไม้นะครับ เริ่มบางฝั่งนี้เริ่มบาง ของเริ่มอันนี้ยังไม่ลงบางทีครับ วันแรกอาจจะยังไม่เยอะพรุ่งนี้น่าจะแน่นนะครับ เลย ทีมงานของเราก็เดินไปเรื่อยฮะไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยนะครับ คือมานั่งทานเท่านี้ก็ได้นะครับมีที่นั่งฮะนั่งทานด้วยนะครับ มีที่ให้นั่งทานด้วยบรรยากาศดีๆลมเย็นๆนะครับผมครับวันนี้ ไปเข้าครบทุกซอยอย่างเราไปเรื่อย
มันวนกลับมาที่เดิมเลย
บนไปที่อย่างฮะอันนี้ซอยใหม่ซอยใหม่ โอ้นี่ครับ เบอร์เกอร์ น่ากินไหม
อยากกินเบอร์เกอร์ป่ะ
เบอร์เกอร์ไหมลูกเอ้ย
เฟลมันใส่หัวแบบ
ไส้กรอก
นะคะ
ไส้กรอกไส้กรอก ไปวนมาเรา เปิดขนมเบื้องเขาจัดแล้ว กินน้ำผึ้งมะนาวโซดาไหมแม่มึง สักหน่อยไหม เอาแก้วหนึ่ง
เอาน้ำผึ้งมะนาว
มะนาวโซดา ม่วงร้อย น้ำผึ้งมะนาวโซดา
มะม่วงร้อยแก้ว
นะ
ร้อยแก้วกินไหมลองไหม
กินบ่กินบ่ สำหรับนะครับการมางานเกษตรนะครับมาง่ายมากครับช่วงนี้นะครับ ทางด่วน สาย M81 วันนี้ ช่วงนี้เปิดฟรีแล้วครับ ช่วงแรกก็คือเปิดฟรีในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะตอนนี้ วันนี้วันแรกครับเปิดตั้งแต่บางใหญ่ครับขึ้นที่ข้างเวสเกตนะครับ สามารถวิ่งตรงมาสุดสายครับผมมาที่กาญจนบุรีได้เลยนะครับครับ สาย M81 ครับวิ่งสุดสายครับ ลงทางด่วนสายมาปุ๊บถึงงานเลยครับ มาง่ายมากครับพี่น้องชาวกรุงเทพถ้าใครจะมาก็ เดินทางมาได้เลยครับผมครับ สถานที่กว้างขวางครับผมครับรถจอดได้เยอะนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีนะครับไม่ร้อนนะวันนี้ช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้าด้วยแต่ว่าไม่มีฝนนะอากาศเย็นสบายมากนะครับ ถือว่ามาง่ายครับในช่วงนี้นะครับใครจะมานะครับงานมีถึง วันที่ 12 พฤษภาคม 2568 ถึงวันที่ 12 ครับผมครับ สวยงามครับ โอ้นี่ครับสวยงามสวยงาม โอ้ยาสักต้นไม่ไปปลูกบ้านเราไหมนี่ โอ้นี่ใหญ่เลยนะ อันนี้ก็เป็นโซนต้นไม้นะครับ นี่เลย วันนี้วันแรกนะครับคนก็อาจจะไม่เยอะนะครับ เราเดินสบายๆอากาศ ไม่ร้อนนะครับวันนี้ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นี่เลย
ไม่ไหวต้องเติมไฟ
นี่ซื้อไปได้กินไหมแม่เป็นลูกนะ
ต้นละ70ครับ3ต้น200ครับ
ทานตะวันยายซื้อไปออกดอกเลยนะ
ออกดอกแล้ว
เราไปถ่ายอยู่ข้างหน้านะเต็ม ทานตะวัน โอ้สวยงาม ซื้อกล้วยไปเป็นเครือเลย
ไปงานเล่นปักกิ่งดีกว่าปักกิ่งอร่อยกว่าปักกิ่งไม่
<laughs> มาครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศตอน กลางคืนนะครับ ยามค่ำคืนนะครับ ที่งานเกษตรแฟร์กาญจนบุรีครับผมครับเดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยครับผมครับ นี่เลยครับ ซุ้มรูปหัวใจสวยๆนะครับผมครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวเข้าไปชมงานกันเลยครับ นี่เลยครับผมครับ ยามค่ำคืนนะครับ ก็มุมนี้ครับเป็นทางเข้าเป็นซุ้มดอกไม้รูปหัวใจสวยมากครับผมครับ ช่วงนี้เหมาะกับการถ่าย คลิปนะครับ ลง TikTok เลยครับ ครับผม นี่เลยครับผม หัวใจสวยครับผมครับไปเลยครับ นี่มาดูดอกทานตะวันนะครับผม ตะวันสวยๆเลยครับ สวยงามเลยครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ ยามค่ำคืนนะครับ นี่ครับโซนนี้เป็นโซนโคกหนองนาครับก็จะมี ผักมีอะไรโอ้งามมากครับดูครับข้างใน ครับ ซุ้มแฟงครับวันนี้ นี่เลย ลูกใหญ่ครับผมครับไปเลยครับ ซุ้มแฟงซุ้มไฟสวยงามเลยครับ นี่จะเป็น ดอกไม้สวยๆประดับไฟตอนคืนนะครับโอ้ตอนคืนนี่สวยเลยฮะ ตอนคืนถือว่าสวยงามเลยทีเดียว โอเคครับผมครับสำหรับ การมาเดินงานเกษตรแฟร์ใน ค่ำคืนนี้นะครับ ไม่ใช่ค่ำคืนนี้นะ การมาเดินงานเกษตรแฟร์ในวันนี้นะครับ วันแรกนะก็ถือว่า ประทับใจครับมีมุมถ่ายภาพ สวยๆงามๆเยอะเลยครับผมครับ นี่เลยครับผมครับ งานมีไปถึงวันที่ 12 พฤษภาคมนะครับ ใคร สะดวกนะครับ ก็สามารถมาเดินได้ที่นี่ครับที่กาญจนบุรีครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมผมสวัสดีครับผม